أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในรายการตัฟซีร อิบนิกะษีร พี่น้องครับในตอนที่แล้วนั้นเราคุยกันถึง เรื่อง ที่มาของชื่อนะครับ ของกลุ่มแต่ละกลุ่ม นะครับที่ท่าน อิหม่ามอิบนุกะซีรเนี่ยรวบรวมเอาไว้นะครับที่มาอยู่ในอายะเดียวกันนะครับ อายะจากซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับที่เรากำลังเรียนกันอยู่นี้ นะครับว่าอะไรชาวยะฮูดนะครับคำว่ายะฮูด แปลว่าการกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮ์การว่าแปลว่าการ มีความรักซึ่งกันและกัน นะครับหรือบางคนก็บอกว่าอะไรเป็นชื่อนะครับมาจากชื่อ ของลูกชายคนโตของท่านนบียะกูบที่ชื่อว่ายะฮูซานะครับนี่คือคำอธิบาย ส่วนนาซอรอล่ะนาซอรอแปลว่าอะไรแปลว่าผู้ช่วยเหลือ นะครับเพราะว่าพวกเขานั้นอีหม่านต่อนบีอีซาอะลัยฮิสสลามและพวกเขานั้นก็คอยที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยเหลือท่านนบีอีซาด้วย นะครับพวกเขาก็เลยได้ชื่อว่าเป็นนาซอรอ ส่วนอุมมะห์ประชาชาติสุดท้าย นะครับ ก็คือประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับถูกเรียกว่าอะไรมุมินีน ผู้ที่มีศรัทธา นะครับ ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็บอกว่าก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยนะพวกเขาหรือพวกเรานี่แหละ นะครับถ้าพี่น้องอยากจะได้ชื่อว่าเป็นมุมินเนี่ยก็เพราะว่าเขานั้นอีมานอย่างมากมายเชื่อมั่น ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เชื่อมั่น ศรัทธามั่นต่อคำสั่งใช้ ศรัทธาต่อเรื่องที่นบีกล่าวเป็นเรื่องเร้นลับต่างๆเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วที่เป็นเรื่องเหนือจินตนาการต่างๆเราเชื่อทั้งหมด นั่นแหละคืออะไร คือที่มาของคำว่ามุมินีนแปลว่าผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งวะลิอันนะฮุมยุมินูนะบิจามีอินอัมบิยะอินมาดียะ นะครับแล้วก็อีกความหมายนึงคือว่าพวกเขานั้นศรัทธาต่อนบีทุกๆคน ที่มาก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเราศรัทธาต่อนบีอาดัมศรัทธาต่อนบีนูฮ์ นะครับศรัทธาต่อนบีอิบรอฮีม นะครับและทุกๆนบีที่ถูก บันทึกชื่อไว้ในอัลกุรอาน เล่าเรื่องของท่านเหล่านั้นไว้นะครับคนในยุคเรานี่ศรัทธาทั้งหมด แล้วก็ถือว่าเป็นรูกลอีหม่านข้อหนึ่ง นะครับพี่น้องครับรุกลอีหม่านเนี่ยมีทั้งหมด6ข้อ นะครับ เราทิ้งข้อหนึ่ง ศรัทธา5ข้อทิ้งข้อหนึ่งได้ไหมถือว่าเราเป็นมุสลิมไหม นะครับเราไม่ได้ชื่อว่าเป็นมุสลิมเด็ดขาดถ้าเราทิ้งเพียงข้อเดียวศรัทธาตั้ง5ข้อแล้วอาจารย์ นะทิ้งไปสักข้อหนึ่งเนี่ยไม่ถึง 20% เสียหมดเลยเหรอเสียหมดเลยพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้น1ใน 6ข้อก็คือศรัทธาต่อบรรดารอซูล คำว่าบรรดารอซูลเนี่ยไม่ได้แปลว่าศรัทธาต่อนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงท่านเดียวแล้วจบเปล่าเราจะต้องศรัทธาต่อบรรดารอซูลทั้งหมดที่อัลลอฮ์ทรงเล่าเรื่องพวกเขาไว้ที่ท่านรอซูลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกเรื่องราวของพวกเขาไว้เราต้องเชื่อทั้งหมด และเพราะว่าเราเชื่อทั้งหมดนี่แหละเราถึงได้เชื่อว่าเป็นอะไรมุมินีน บรรดาผู้ที่มีความศรัทธาอย่างแนบแน่น อย่างมั่นคง นะครับ ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกกล่าวไว้ในอายะนี้เหมือนกันก็คืออะไรอัสซอบิอูน นะครับอัสซอบิอูนเนี่ยนะครับฟะกอดอิกตะลาฟะฟีฮิ นะครับ คำว่าซอบิอูนเนี่ยบรรดานักวิชาการนักตัฟซีรอัลกุรอานเนี่ยให้ความหมายไว้ นะครับหลายความหมายเลยพี่น้องอธิบายไว้ว่าหลายพวกเลยนะบางคนก็บอกว่าอย่างนั้นบางคนก็บอกว่าอย่างนี้อ้าวเรามาดูกันบรรดาอุลามะเขาอธิบายคำว่าซอบิอูนเนี่ย คือพวกใครบ้าง นะครับรายงานจากท่านซุฟยานอัสซารี นะครับจากท่านมุจาฮิดบอกว่าอัสซอบิอูนเกามุน บัยนัลมาจูซิวัลยะฮูดวะนะซอรอ นะ ก็คือว่า ท่านมุจาฮิดเนี่ยบอกว่าซอบิอูนเนี่ยที่ในอายะห์เนี่ยนะครับ คือประชาชาติหนึ่งซึ่งอยู่ระหว่างไม่ใช่ยะฮูด ไม่ใช่มาจูสมาจูสชื่อใหม่มาแล้วพี่น้องมาจูสหรือเราเรียกว่ามาจูซีเนี่ยคือพวกบูชาไฟ นะครับเป็นชาวเปอร์เซียสมัยก่อน นะสมัยก่อนเขาบูชาไฟกัน นะครับพี่น้องครับ เวลาเขาจะมีการยุคปัจจุบันนี่ก็เหมือนกันพี่น้องยุคปัจจุบันนี่ยังพอเหลือพวกมาจูสอยู่ ก็คืออะไรเวลาที่เขาจะแข่งกีฬา ระดับทวีประดับภูมิภาคเอเชียนเกมซีเกมโอลิมปิกโอลิมปิกนี่ระดับโลกเลย นะเขาทำอะไรกันพี่น้องเขาจุดคบเพลิง นะแล้วเขาก็ถือว่าอะไรคบเพลิงเนี่ยเป็นเครื่องหมายของความรุ่งเรืองความเจริญก้าวหน้าอะไรต่ออะไรนี่แหละ นะ เอามาจากไหนล่ะก็เอามาจากพวกมายูส บูชาไฟ นะในประเทศอินเดียก็ยังมีอยู่เขาจุดไฟไว้บูชานั่นบูชานี่กันจุดไฟไว้ นะครับเราจะเห็นอยู่บางคนทำบุญนะในบ้านเราเมืองไทยนี่ก็มีทำบุญโดยการเอาน้ำมันเนี่ยไปเติมตะเกียงที่มันจุดติดอยู่คือถือว่าได้บุญด้วยแค่เอาน้ำมันอะไรไปจุดไฟเท่านั้นแหละก็ถือว่าได้บุญแล้วนะก็คืออะไรคือพวกมายูสนะ ท่านมุจาฮิดบอกว่าซอบิอูนเนี่ยไม่ใช่มายูส ไม่ใช่ยะฮูด ไม่ใช่นาซอรอแต่เป็นกลุ่มชนหนึ่งตั้งหากเป็นเอกเทศ นะครับ ไลซะละฮุมดีนุนและไม่มีแนวทางไม่มีศาสนามานำทางชีวิต นะคือเป็นชนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองแล้วก็อะไรไม่มีศาสนามาดำเนินชีวิตด้วย นะไม่รู้จะใช้วิธีการใดๆหรืออาจจะเป็นกลุ่มที่อะไรคิดเองเออเองเอาทำเอาเองไม่นับถือศาสนาใดๆยุคเรานี่ก็ยังมีอยู่ นะครับคือกลุ่มนั้นแต่อย่าลืมนะครับกลุ่มที่บอกมาทั้งหมดนี่ทั้งหมดถูกยกเลิกเมื่ออะไรเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดของเราเนี่ยถูก ส่งลงมาแล้ว ชะรีอะห์แต่ก่อนหน้านี้ทั้งหมดถูกยกเลิกไปหมดคือถ้าในยุคของเขา ก็ถือว่าเขานั้นถูกบนหนทางที่ถูกต้อง นะครับแต่มาถึงยุคนี้แล้วทั้งหมดนี้แล้วก็ถือว่าอะไร เขาจะต้องหันกลับมารับศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดเท่านั้น มาปฏิบัติตามบทบัญญัติ นะครับมาละหมาด มาจ่ายซะกาต นะครับ มาถือศีลอดมาทำฮัจญีตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเท่านั้นนะครับอันนี้คือกลุ่มหนึ่งซอบีอูนนะครับคือคำอธิบายหนึ่งว่าซอบีอูนนี่คือใครคืออะไรคือคนที่ไม่มีศาสนานะครับอยู่ไว้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมายูสไม่ใช่มายูสไม่ใช่ยาฮูดไม่ใช่นาซอรออันนี้คือคำอธิบายของท่าน มุจาฮิด ส่วนอีกคำอธิบายหนึ่งนะครับอิสฮากบินรอฮวัยบอกว่าอะไรอัสซอบิอูนะ ฟิรกอตุนมินอะฮลิลกิตาบยักรออูนัซซะบูรมีคำอธิบายหนึ่งบอกว่าอะไรซอบิอูนเนี่ยคือกลุ่มหนึ่งจากบรรดา ชนที่ได้รับคัมภีร์มาก่อนหน้าถ้าชาวอาลุลกิตาบที่เรารู้จักก็คือมียะฮูดกับนาซอรอที่เรารู้ นะครับแต่ตรงนี้นะครับอุลามะบอกว่าอะไรมีซอบิอูนด้วยก็คือคนที่ได้รับคัมภีร์อัซซะบูร นะซะบูรเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่ถูกประทานให้กับนบีดาวูดอะลัยฮิสสลามก็บันิอิสรออีลเหมือนกัน นะ ได้คัมภีร์ซะบูรไปนะครับอันนี้ก็คืออีกคำอธิบายหนึ่ง วะลิฮาซากอละอบูฮานีฟะวะอิสฮากดังนั้นเมื่อพวกเขาเป็นอาห์ลุลกิตาบท่านอบูฮานีฟะอิหม่ามฮานาฟีของเราเนี่ยนะครับ และคนที่เห็นตรงกับท่านก็บอกว่าอะไรเพราะฉะนั้นถ้าซอบีอูนเนี่ยยังมีอยู่ฟะลาบะซะบิซาบาอิฮิม บิซาบาอิฮิมวะมุนากะฮะติฮิมก็ถือว่าเรานั้นสามารถที่จะกินสัตว์ที่ ซอบีอูนเนี่ยเชือดได้ เพราะว่าเขาคือฮุกกลมเดียวกับยะฮูดนะซอรอเป็นอะห์ลุลกิตาบ นะครับพี่น้องครับเวลาเราเดินทางไปในทวีปยุโรป ไปในประเทศที่เป็นคริสเตียน หรือเป็นไปในประเทศที่คนส่วนใหญ่เป็นคริสเตียนเป็นยาฮูดีเนี่ยนะครับและเรา ต้องการจะรับประทานอาหารเนี่ยพี่น้องนะครับ มีไก่มีสัตว์ที่ฮาลาลสำหรับเราไม่ใช่หมูนะ ไม่ใช่หมูไม่ใช่ลาสัตว์ที่ฮาลาลคือถ้ามุสลิมเชือดแล้วกินได้ และถ้าพวกเขาเชือด เขามีขายวางตลาดมีขายอยู่ในตลาดเราก็สามารถที่จะไปซื้อรับประทานได้ ถือว่าฮาลาลเหมือนกันดังนั้นอิหม่ามฮานาฟีจึงบอกว่าอะไร ถ้าเป็นเจอพวกซอบิอูนนี่ก็คือถ้าเป็นอาห์ลุลกิตาบตามคำอธิบายเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเขาเป็นอาห์ลุลกิตาบกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นเรากินสัตว์ที่พวกเขาเชือดได้สองเราแต่งงานกับผู้หญิง ของพวกเขาได้โดยไม่ต้องอะไรไม่ต้องมาอัชดูกันก่อน นะครับ เราไปอะไรเราสามารถแต่งงานเฉพาะผู้ชายมุสลิมแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นอาห์ลุลกิตาบนะไม่ใช่กลับกันไม่ใช่เอาผู้ชายอาห์ลุลกิตาบมาแต่งงานกับผู้หญิงมุสลิมอย่างนี้ไม่ได้ นะครับที่ศาสนาอนุญาตให้ก็คืออะไรผู้ชายมุสลิม สามารถแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นอาห์ลุลกิตาบได้โดยไม่ต้องมาอัชดูก่อน นะครับแต่ถามว่าดีไหมส่งเสริมไหมศาสนาไม่ได้ส่งเสริมแต่อนุโลมให้ นะครับอนุญาตให้สามารถทำได้สำหรับคนที่อะไรต้องไปใช้ชีวิตอยู่ใน ประเทศในเมืองของชาวอาห์ลุลกิตาบ นะครับก็ไม่ให้ทำซีนาให้แต่งงานถึงแม้ว่าผู้หญิงจะนะครับยังไม่ได้มารับกะลิมาชะฮาดะห์ยังไม่ได้มาเป็นมุสลิมก็อนุญาตให้แต่งงานได้ นะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ สิ่งที่เขาเชือดสัตว์ที่เขาเชือดถ้าเป็นสัตว์ที่ฮาลาล นะครับเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นวัวเป็นแพะเราก็กินได้นะครับฮาลาลสำหรับเราด้วย นะครับ ส่วนอีกคำอธิบายหนึ่ง นะครับ อีกคำอธิบายหนึ่งนะสองอันแล้วนะผ่านมาพี่น้องอันแรกบอกว่าไม่ใช่มายูส ไม่ใช่ยะฮูดไม่ใช่นาซอรออีกคำอธิบายหนึ่งบอกว่าอะไรซอบีอูนคืออะไรคืออาลุลกิตาบกลุ่มหนึ่งที่ได้คัมภีร์อัซซะบูรไป นะครับส่วนคำอธิบายที่สามบอกว่าอะไรอินนะฮุมกัลมาจูส นะครับ จากท่านอัลฮัสซันบอกว่าอะไรพวกซอบีอูนเนี่ยก็คืออะไรก็คือเหมือนพวกบูชาไฟนั่นแหละ นะครับนี่คืออะไรคำอธิบายที่3พี่น้องครับแล้วก็ยังมีคำอธิบายเกี่ยวกับซอบีอูนเนี่ยเยอะเลย นะครับเพราะว่าเป็นชื่อที่อะไรเราไม่ค่อยคุ้นชินกันในยุคปัจจุบันนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะมาคุยกันต่อในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้คงจะต้องจากลาพี่น้องไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.